นะครับมาเที่ยวโรงเรียนนายร้อยจปรนะก็ต้องมาแวะนี่นะครับกิจกรรมสักนิดหนึ่งนะฮะสนามยิงปืนโรงเรียนจปรนะฮะ
ใครอยากทดสอบยิงปืนค่ะเดินตามไปด้านนู้นเลยเอากระเป๋า
เดี๋ยวเราจะรอจุด38นะครับ180 บาทชุดละนะกระสุนอีกนัดละ15เดี๋ยวมารับเป้า
อันนี้มีเป้ามีกระสุนพร้อมมีมงกุฎพร้อมมีปืนพร้อมเลยค่ะปืนยาวก็เหมือนกันใช่ไหม
ครับ กระสุนพร้อมเป้านะครับแล้วเราก็เดินไปที่สนามเลยครับ180 บาทเองนะฮะ ชุดหนึ่ง นี่เป็นสนาม
ไม่เลยพี่ ยิงแบบงานวัดจะไม่ค่อยโดนเลย
มาซ้อมยิงกันเลยดีกว่า38ครับ แน่ครับ ขอบคุณครับ ได้แล้ว88
ใจมาก
สี่นัดคนละสอง คนละสองไง
ครับเป้าเบอร์ที่อยู่
อันนี้ของพ่อ พ่อไม่ใส่หรอ
ไปตามยอด
ยิงได้แต่ว่า
ครับ แรงนะครับ
ความแม่นยำ
ค่อยๆม้วนนิ้วมาเรื่อยๆ
ช้าๆ ให้มันลั่นของมันเองให้ได้ทีละนิดโอเคเห็นนะ ตามมือกันเลย ผมเน้นว่าให้สูตรเข้ากันตลอด ตรงกลาง การฝึกก็เหมือนว่าเราโลกหลอกกระสุนกันเหมือนตอนที่เราฝึกใหม่
วันนี้เราเหมือนเราไม่กล้าเหนี่ยวไกเลยอะไม่เหมือนวันนั้นเลยเรื่องแรงมากเลย
นัดละ10 คะแนน คะแนน นัดละ
เอ๊ะเราเข้าเป้าเดี๋ยวจะ
โอ้โห ผมตามผมจำเลยแหละ เอาที่ลบ กดไว้ ให้ถึงหน้าหลังเข้ากันปุ๊บ ปิดกลางไว้ปิดกลางกดดันแล้วนิ้วชี้แตะไกล บีบเบาๆโอเคเห็นไหมเข้ากันน่ะ9 แต้มเลยนะ